และได้ช่วยเปลี่ยนแปลงโลกให้กลายเป็นสวรรค์บนดิน ทำให้ผู้คนมีความสุขตลอดหลายสิบปี แต่แล้วหลังจากนั้น ความโศกเศร้าครั้งใหญ่ก็ได้เกิดขึ้น มินิซีรีส์เรื่อง Childhood's End สิ้นสุดกลิ่นน้ำนม เปิดมาในตอนต้นของ
แมวจอมซนนะครับ ตัวนู้นเป็นแมวพันธุ์นะครับ ส่วนตัวอีกตัวหนึ่งเป็นแมวไทยนะครับ เอาแล้วนะครับ สบตานะครับ ไม่มีใครยอมใครนะครับ อ่า จะทำยังไงดีครับ คิดหนึ่ง คิดสอง คิดสามนะครับ ตอนนี้ อ่า จ้องกันนะครับ จ้องกันนะครับ เอาแล้วครับ หนีแล้วครับ
ทำไม